สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับผมกับเวลา 5 ทุ่ม 30 <laughs> เวลาที่เราควรจะนอนนะครับผมแต่เราก็ไม่นอนนะครับดันมาเล่นเกมตื่นมาเล่นเกมดูดิ หลับตั้งแต่เช้าอ่ะ เย็นๆอ่ะคนเราเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นก็อย่างเงี้ยนะน่านอนเล่นเกมโอ้โห นอนบ่อยแล้วครับพี่ชายเอ้ยเต้เต้ เต้เต้ขอบคุณครับที่มาดูคนแรก <laughs> นะอ่านผิดอ่านถูกนะครับผมตบแม่งเลย นะอ๋อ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 เดี๋ยวก่อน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 โอ้โหอะไรวะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่เกมมันเปิดมาใหม่ๆนะความเสถียรของเกมยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้น Ultimate Challenge เราอาจจะจบโอ้ยมีดใหญ่มีดใหญ่ปั๊บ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 หมัดรัวหมัดรัวมันก็ Ultimate Challenge มันจะยังไงนี่อยู่นะครับผมโอเคเฮ้ยมีดคู่ว่ะ มีดคู่ของเขาก็มาว่ะ มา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 โอ้โหจะสู้กับมันได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ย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 เริ่มเนี่ยแบบว่าเริ่มมีการปามีดได้แม่นยำนะครับผมเขาเรียกว่าเริ่มเป็นเส้นตรงนะครับเริ่มเป็นเส้นตรง เอาดิเอาดิมา มาเอ้ยอย่าเพิ่ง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 เชี่ย ดาบมึงก็ยาวเหลือเกินของมีคมมันอันตรายรู้ไหมมารอบนี้แหละ นี่นี่นี่ครูคมครูคมครูคมครูในการปามีดลงพื้นนะครับผมปามีดลงพื้นนะครับผมจะปามีด ปามีดลงพื้นเอาดิเอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิมันแรงนะเว้ยมันแรงนะเว้ยถ้าปาโดนอ่ะมันแรงนะเว้ยน่ากลัวน่ากลัว เอาดิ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 แม่งเอ้ยฟันไม่ค่อยหยุด ไม่ละไม่ปาละกูจะแทงมึงจังหวะหาจังหวะแทงรอมันฟันมาก่อนนะครับรอมันฟันมาก่อนเราจะแทงมันนะครับเข้าไปปุ๊บหลบแทงนี่แทงขา ขาซ้ายโดนไปมึงทีนึงปุ๊บ เอ้ยโอ้ยบาดปะเนี่ยโดนปะเนี่ยไม่โดนนะไม่โดนนะเอ้ยมันก็แทงเป็นมันก็แทงเป็นเอาดิเอาดิอย่าอย่าอย่าอีโต้กระดาบแม่งก็ดูความยาวก็รู้แล้วมึงนี่ มามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามามันกลัวมันก็ย่ำเชิงมันเจ็บที่ขาซ้ายนะครับผมเราต้องค่อยๆหลบ หลบเอ้ยเอาดิกันได้เอาดิกันได้จริงปะวะมันดังชั่ววะมันดังชั่ววะเอาดิสั้น ดิปัดได้โอ้เก่งเกินต้องใช้ skill พระเอกเลยครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเราใช้ฝีมือก่อนเราใช้ฝีมือก่อนตอนนี้นะครับผมมา มาใจเย็นพระเอกต้องใจเย็นพระเอกต้องใจเย็นหลบแทงเฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงสั้นไป สั้นไปสั้นไปเฮ้ยลืมเปิด Siri แป๊บนึงลืมเปิด Siri เดี๋ยวมึงแป๊บนึงใจเย็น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 ไอ้น้องใจเย็นทำไม Siri ไม่ทำงานอีกแล้วนะหลบ แทงเอ้ยแม่งไม่ถึงว่ะไม่ถึงหลับเอ้ยเฮ้ย แทงเอาดิเขาหัวไหล่ซ้ายเขาหัวไหล่ซ้ายเอาว่านี่คือการเล่นเกมแบบหวาดเสียวนะครับหวาดเสียวนะครับผมมาใครจะเจ็บอ่ะหลบ หลบหลบ แทง แทงเอ้ยไม่เข้าไม่ถึงวะ เน้นโทรศัพท์ได้ไหมครับไม่แน่ใจนะครับผมหลบเอ้ยโดนตีละนี่ละเข้าคอเข้าคอจบจบนะครับผมพอเหลืองเยอะแล้วไลฟ์ผมเนี่ยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวเปิด Siri ก่อนนะครับเปิด Siri แป๊บนึงเปิด Siri แป๊บนึง นะครับผมเปิด Siri แป๊บนึง เฮ้ย Siri ไม่ทำงานเลย
ในโทรศัพท์เล่นได้ไหมครับ
อ๋อในโทรศัพท์ยังไม่ได้
มันมีสีในโทรศัพท์ไหม เอ้ย
มา อะจึ๊บ โอ้โหอันนี้ยาวไปอันนี้ยาวไปสั้นๆอย่างนี้เข้าได้ดิครับผม นี่ล่ะเอาเว้ยหลบเว้ยวู้วู้วู้วืดมาขอหยิบดาบก่อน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  ฟัน ฟัน ฟัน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 เรียบร้อยชนะ โอ้โหให้ตายเถอะมา เฮ้ยกระบองนี่กระบองของแท้ฟันฟันเฮ้ยมันกันได้เอ้ยหอกหลบฟัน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 นี่แขนขาดไปเลยแขนขาดไปเลยแขนขาดไปเลยครับน้องๆนะครับผมแขนขาดไปเลยครับน้องๆมา ใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น เฮ้ยไก่หนามวะไก่หนามวะอยากได้อยากได้อยากได้อยากโดนฟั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 น ฟัน ไก่หนามมาไก่หนามมา เตะ แทงเข้าไปที่คอเอาไก่หนามมา ไก่หนามสวยงามสวยงามเริ่มมีกระตุกเล็กน้อยเอาวะขอแค่อย่า error พอนะครับเกมอย่า error พอนะครับผม slow motion mode ตีเรียบร้อยล่วงไปล่วงไปเดี๋ยวตัว ไม่ต้องโซโลก็ได้นี่ไก่หนามฟาด ไม่ต้องโซโลก็ได้ล่วงไปทุกตัวมา โอเคค่อยๆช้าๆใจเย็นๆใจเย็น อย่าให้เกมหลุดอย่าให้เกมหลุดนะครับผมมา3ตัว อย่าหลุดนะเกมอย่าหลุดนะ slow motion mode วิ่งเข้าใส่ ฟาดเข้าลำเอ้ยเข้ารักแร้รักแร้ขวาฟาดเข้าหน้าตายตายใจเย็นอย่าหลุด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  อย่าหลุดเกมอย่าหลุดพอ เกมอย่าหลุดพอเกมอย่าหลุดพอเกมอย่าหลุด เอ้ยดันก็มา เก่งจังนะเก่งจังวะ ฟาดเขาไร ฟาดเขาให้ ฟาดเขาให้ ไก่น้ำไก่น้ำ เอาไก่น้ำไปกินเรียบร้อยดับ ได้อย่าวืดเหรอวืดเหรอวืดเหรอเรียบร้อยตายดิ โอ้ยมารอบนี้มาแบบ ขอโทษนะที่มาจริงจังเกินไปอย่าลุกขึ้นมาเฮ้ยวืดวืดแป๊บนึงแป๊บนึง อย่าลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมา อย่าลุกขึ้นมาอย่าลุกขึ้นมาหมวกใหม่หมวกอย่าแหลกอย่าแหลกอย่าแหลกใจเย็น ใจเย็นรอโหลดรอโหลด4ตัว นะ4ตัว5ตัวแล้วก็บอสใช่ไหมตาม step นะครับตาม step มา เกาะไหลอะ slow motion mode
สุดยอดฝั่งตรงข้ามเขมร 5,555
ล่วง 1 ตัว เอาดิมาดีมาดี ไอโอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเย้ยอย่ามาสะกดรอเรือตอนเนี้ย ใครก็ตามมึงมาพูดว่าคำอะไรมันคำเรงพูดไม่ชงไม่ชัดแล้วตบหมดอะตอนเนี้ยนะครับผมขึ้นกำลังขึ้นโอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยโยงโยงโยงเข้าสงครามโยงเข้าสงครามไอ้เขมร
ศึกไทยกับกัมพูชา
ไอ้เขมรไอ้เขมรไอ้เขมรขึ้นเอ้ยไม่เอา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  อย่ามาบุกอย่ามาบุกอย่ามาบุก ไม่เอาสงครามไม่เอาสงครามไม่เอาสงครามกูบอกไม่เอาสงครามกันละไม่เอาสงครามไม่เอาสงคราม ไม่เอาสงครามครับพี่ไม่เอาเอ้ยจริงๆเขมรคนดีๆเขาก็มีนะครับผมแต่ตอนนี้ขอเอา คนนี้ก่อนเอาสะใจก่อนเอาสะใจก่อนเอาสะใจก่อน นี่มาสิเฮ้ยมันเริ่มอัปเดตหรือเปล่าหรือยังไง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  หรือยังไงโอ้โห ไม่โดนวะไม่โดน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมา ไอ้น้องแต่เวลาที่เราต้องต่อสู้กันแล้ว ฮะไอ้ฮุนเซนเฮ้ยไอ้ฮุนเซนเอ้ยโอ้โห เป็นไงล่ะเป็นการต่อสู้ที่แบบว่าดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมเอาวะระหว่าง แม่ทัพภาค <laughs> สองกับฮุนเซน <laughs> มึง มาบาลอนเหรอบาลอนเหรอสมเด็จเหรอสมเด็จเหรอสมเด็จฮุนเหรอสมเด็จฮุนเหรอสมเด็จฮุนเหรอคิดดูเอาหน้าสมเด็จฮุน เอาให้หมดเอาให้หมดอย่า มาแหยมอย่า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 มาแหยมสู้ไก่หนาวอ่ะสู้ไก่หนาวอ่ะเตะเอ้ยดาบดาบอย่าควักดาบอย่าควักดาบอย่าควักดาบโอ้โหดาบยาวโอ้โหดาบยาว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดาบมึงยาวเกินดาบมึงยาวเกิน
52 ต่อ7 ถึง2
ดาบยาว ดาบยาวเกิน ดาบยาว ดาบยาวดาบยาวอ้าวดาบหลุดดาบหลุดดาบหลุด ดาบหลุดตาบองเหรอตาบองเหรอตาบองเหรอ ตาบองเหรอ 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 ตาบอง ตาบองตีตี ตี ตี ตีเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห มาเหนือว่ารอบนี้นะครับผม เปิดคลิปมาก็ชนะไปเลยดิไม่ต้องพูดเยอะนะครับผม ชนะไปเลยนะครับผมโอ้โหเลยได้เกาะแทบทั้งตัวนะครับผมโอ้โห เย้ เย้ ชนะแล้ว แค่นี้แหละ
Turn and we from this path, ere it be too late.
โอ้ พอ เกมไม่หลุดนะผมก็มีสิทธิ์ชนะนะครับแล้วก็กลายเป็นบารอนผู้สูงศักดิ์นะครับผมเอาว่าบารอนผู้สูงศักดิ์อย่างเรา นะครับผมก็ไปกันต่อเลยสิรออะไรล่ะนะครับผมลองไปต่อสู้กันแบบลูกผู้ชาย ชายชาตินักรบ 9 10โอ้โหชอบว่ะ ชีวิต11มันว่ะ อะไรเราอะไรเราอะไรเรา ต่อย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 เอ้ยมันต่อยไม่เหมือนเดิมแป๊บนึงไม่เหมือนเดิมโอ้ยไม่เหมือนเดิมแป๊บนึงพี่ใจเย็น เออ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  เออ เออโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  เดี๋ยวไปต้องโหลด mod ครับผมเคยบอกไว้แล้วนะครับแต่รอบนี้อย่างแป๊บนึงมา slow motion mode ดีกว่านะครับเขาอยู่ในโหมด slow motion นะครับแล้วเราก็สู้นะครับมันจะได้เกมจะได้ไม่ lag นะครับผมเฮ้ยต่อย ขวา ซ้ายแล้วก็ขา ขวา ซ้ายแล้วก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันเยอะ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  เวียงเวียงเอ้ยโอ้โหโอ้โหมาดุกด้านเลยโอ้ยมาดึงไม่ได้เล่นนาน โอ้สู้ตายสู้ตายโอ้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 ยโนเนียโนเนียเป็นการโนเนียแบบ slow motion นะครับผมเวลาคนเราโดนลุมมันก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหแต่เราอึดกว่านิดนึงนะครับอึดกว่านิดนึงโอ้ยเริ่มอึดแล้วอึดนิดนึงอึดนิดนึงอึดนิดนึงแต่ไม่ใช่อย่างเงี้ยนิดเดียว นิดเดียวจริงๆกูดับเลยแม่งเอ้ย โอ้โอ้พอแล้วพอแล้วอย่าทำค่อยอย่าทำค่อยมาตัวตัวก่อนตัวตัวก่อนตัวตัวก่อน มาดิมาดิ มาดิ ไม่เข้ากูเข้านะตัวตัวก่อนมา โอ้โห ตัวตัวมันไม่ขนามือว่ะทุกคน ตัวตัวไม่ค่อยขนามือผมว่ะ มาเอาแบบมีอาวุธหน่อยนะครับผม มีอาวุธหน่อยมา เอาฟาดไม้พายฟาดด้วยไม้พายฟาดด้วยไม้พาย โอ้มันแหลกมันแหลกมันแหลก เอ้ยมันอ่อนยังวะ ทุกตัวละตัวมันอ่อนยังวะ พอไม่ได้10คือผ่าน11มาแล้วอะการที่ต่อสู้แบบว่าทีละตัวอย่างเงี้ยมันธรรมดาไปเลยอะทุกคน โอ้โหอ่อนยังกันทุกคนนะ เอาดิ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 เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิแลกดิแลกดิแตกกันดิแตกกันไปข้างดิมาดิมาดิมาดิเนี่ย โอ้โห ก็เก่งเกินไปนะครับผมเก่งเกินไป โอ้ให้ตายเถอะ10ว่ะต้องมา10ตัวจริงๆว่ะไม่งั้นมันไม่ขนามือพี่ว่ะ1 2 3 4 5 10มา10ตัวเอาโดนลมว้ายว้ายไอ้นั่นก็ไม่อันนั้นก็บอกว่าเอาสู้ที่ลองสู้ที่11เอา11เอาเป็นมึงเป็นกูทีเอามึงไม่ <laughs> เฮ้ยต้องเข้าไปช่วยว่ะรอบนี้12-1มาเข้ามาช่วยแล้วเข้ามาช่วยแล้วศัตรูเฮ้ยปกป้องเปลี่ยนไปเกมเปลี่ยนไปเกมเฮ้ยอย่าทำร้อยอย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าน้องมาเจอกับพี่น้องมาเจอกับพี่ ต่อยขวา ขวาดารา ขวาซ้ายลาตี ซ้ายดาราขวาลาตีซ้ายตบ เตะนะครับผมไอ้นั่นโดนลุมเฮ้ยไปช่วยมันไปช่วยมันก่อนไปช่วยมันก่อนมาแล้วพี่มาช่วยไล่น้องปล่อยมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเอ้ยมีพวกก็ดีเหมือนกันเอาตายล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วไอ้นั่นล่วงไปแล้วเฮ้ย เอ้ยไอ้ตัวสวมกางเกงเหมือนกันเป็นไรไหมเพื่อน มึงมาสู้กูมันเป็นศัตรูบอกมันดึงมาดึงมาดึงมาเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอาพาไปหาหมอก่อนหมอ เอามันออกไปนอกสนามหมอเอาออกไปนอกสนามเอามาเป็น อย่าเข้ามาอย่ามาอย่ามามา11เหรอ11 10-2 10-2 10-2เหรอ10-2เหรอ10-2 10ต่อยต่อยต่อย เตะ ต่อยเตะ เตะโอ้ยยอดหน้าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นต่อยอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยไอ้นี่บิดแขนบิดแขนขวา จับซ้ายก่อนจับซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาแบบ slow ต่อยขวาแบบ slow ต่อยขวาแบบ slow ต่อย หมัดเคลี้ยงควายซ้ายลาตีซ้ายลานะเอ้ยซ้ายดารานี่หว่าจำชื่อทำให้ตายตัวเองผิดลบ ขวาเคลี้ยงควายตบเคลี้ยงควายซ้ายลาตีไอ้สายดาราพูดผิดอีกแล้วแล้วก็เตะเข้ามาทีตัวงี้ก็เสร็จพี่ดีน้องเคลี้ยงควายซ้ายดารา เตะขาขาช้ำขาช้ำมาเข้ามาทีตัวเฮ้ย ขวาซ้ายขา อย่าอุ้ยหลบมา หมดยังหมดยังเฮ้ย หลบ ขวาซ้าย
การช่างไหม
ขวาซ้ายขวาซ้ายเตะขา แล้วก็ซ้ายลาตีเตะขาอีกทีแล้วก็ขวา อุ้ยเข้าหัวเข้าหัวต่อยต่อยเอ้ยมันลุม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 เข้ามาที่ตัวเข้ามาที่ตัวเข้ามาที่ตัวเอ้ยเอ้ยไอ้ปากเอาดิงัดหน้าโอ้ยโดนเขาขังโอ้เซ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  หนีก่อนหนีก่อนหนีออกจากวงก่อนตั้งหลัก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 เด็กข้างเหรอ เฮ้ย ต่อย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 โอ้ยไม่โดนเลยเดี๋ยวเหนื่อย ต่อยต่อยต่อยโอ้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 ยต่างคนต่างแตกไอ้นี่โหยนี่น่าช้ำสุดเลยน่าช้ำสุดเลยรวมไปก่อนเลยมึงรวมไปก่อนเลยมึง โอ้ยหมัดเว้ย ก่อนนอนคืนนี้ฉันขอสัก10 1ฉันชอบจริงๆเตะแม่ง เอาว่าลวงไปแล้วอีกตัวนึงตัวนี้ก็มาตัวนี้ก็มาเอาว่าฮุกลงไหนโอ้ยโอ้ยเขาหน้าโอ้ยเขาหน้าสองหมัดโอ้ยเซเซเซโอ้ยโอ้ยโอ้ยเซเซไปเฮ้ยโอ้ยเซไปตั้งหลักต่างหากเลยจ้าไม่ได้หนีเขาเรียกว่าตั้งหลักตั้งหลักอย่างเชิง
ต่อครับ
โอ้ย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 ตีเตะโอ้ย โอ้ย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 หลังยอกหลังยอกไม่ต้องนวดกูแล้วโอ้ยตัวช้ำไปหมดแล้วโอ้ย ดันหนีโอ้ยโอ้ยแย่แล้วกูจะตายตอนไหนเนี่ย โอ้โอ้ดีก็ไม่ได้หนีตั้งหลักตั้งหลักพูดผิดเฮ้ยซ้ายละลาโอ้ยไม่โดนโอ้ยต่อยผิดนี่พี่ต้องตั้งการไว้ต้องตั้งการไว้ ตั้งการไว้อ้าวหลุดไม่อ้าวไม่ได้หลุดกดผิดเอ้ย กัดสูงสูงกัดสูงสูงกัด สูงสูงโอ้ยอย่า อย่าจับ หลังแหวนหลังแหวนหลังแหวนด้วยมาเฮ้ย โอ้ยมันทุลักทุเล อย่ามาจับอย่ามาขัดโอ้ยโอ้ยนี่มึงหน้าใสกันจังวะไอ้พวกหน้าใสหลบไปไอ้พวกหน้าใสหลบไป หน้าใสหน้าใสนะก่อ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 เอาต่อยกันเองแล้วน่ะ เอาตัวนี้ใกล้ตายก่อนไอ้ตัวใกล้ตายก่อนโอ้ยโดนข้างหลังโดนข้างหลัง เตะไข่มันตัวนึง
ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยซูเซโซซาโซเซโอ้ยนี่เป็นการ slow motion mode นะครับผมที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับ
จ้า ไอ คาสกันครับ
เลือดพลาดเลือดพลาดจริงๆโอ้ยโดนแต่11มาแล้วโอ้ยโอ้ยไม่น่าห้าวโอ้ย โอ้ยกูจะห้าวแล้ว เซ มาเลยฉันจะล้มตรงนี้เหรอเนี่ยฉันจะล้มตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้ยจะล้มไหมเนี่ย
นัวอะไรขนาดนั้น
โอ้ยโอ้ยจะล้มไหมเนี่ยนะครับผมหลังจากโดนกระทืบนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆไอ้ชายคนนี้ โอ้โหหลังจากที่เราโดนกระทืบมาอย่างหนักนะครับมาดูสิว่าเราจะรอดจากตรงนี้ไปได้หรือไม่นะครับผม โอ้ยโดนอีกแล้วมาดูครับรอดกดหนึ่งรอดกดหนึ่งไม่รอดกดสองแค่10ตัวนะครับแค่10ตัว โอ้ยไหลเหลืองอีกแล้วโอ้ยหยิกทำไม ต่อยเตะ โอ้ยปล่อยโอ้ยโดนเขาได้โอ้ยโดนต่อยเขาได้โอ้ยล้มล้มไม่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 ล้มจับมึงไว้ไม่ล้มไม่ล้มพี่ไม่ล้มไม่ล้มพี่ไม่ล้มพี่ไม่ล้มไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้มโอ้ยยังไม่ล้ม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 ใช่ไหมยังไม่ล้ม ยังไม่ล้ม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 ล้มแล้วค่อยๆนอนอันนี้เรียกค่อยๆนอนค่อยๆนอนเอาไม่ซ้ำใช่ไหมไม่ซ้ำกูลุกนะไม่ซ้ำกูลุกไม่ซ้ำกูลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุกอย่าจับ เอ้ยพอแล้ว ต่อยสู้ต่อยสู้ตายสู้ตายปล่อยอย่าจับโอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยสะบัดสะบัดหลุดสะบัดช่อสะบัดช่อ เอ้ยนี่ก็โอ้ยกูยังไม่ตายยังไม่ตายได้ยังไงยังไม่ตายได้ยังไงอะโอ้ยโอ้ยนี่ก่อนเอ้ยโอ้ย ต่อย อย่า โอ้ยโอ้ แดงหมดแล้วแดงหมดแล้วแขนซ้ายทางซ้ายไปหมดแล้วโอ้ย เอาให้หนีไปเอ้ยอย่าเตะไข่ไอ้นั่นหน้าแตกหัวโมงมันโอ้ อย่าเพิ่งซ้ำผมขอลุกก่อนมวยไทยเขาไม่ซ้ำพี่ มวยไทยเขาไม่มีซ้ำเอาไอ้นั่นลุกขึ้นเฉยเลยเฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากที่ลุกมาเป็นเหยื่อล่อลุกมาเป็นเหยื่อล่อเดี๋ยวล่อตีนไปหาเพื่อนก่อนเพื่อน อย่าเพื่อนช่วยกูด้วย ดินหลุดดิ้นหลุด ดิ้นหลุด ดิ้น อย่า เพื่อนโอ้ย เหงื่อเพื่อนเอาตีนมาให้แล้วแบ่งกันหน่อยเฮ้ย เฮ้ยกูเอาตีนมาให้มึงออกไปสู้ดิมึงออกไปสู้มึงออกไปสู้แล้วโอ้ย เอาตีนมาให้แบ่งกันไป เตะเอาดิ ทุบ ทุบ ทุบไอ้มันตายแค่ตัวเดียวก่อนเนี่ยสวิงสวิงสวิงโอ้ยอ่อนแรง โอ้ยอ่อนแรงอย่าจับกางเกงมึงไม่มีกางเกงใส่กันมึงก็อย่ามาจับกางเกงกู อย่าจับกางเกงดิ้นหลุดดิ้นหลุดดิ้นหลุดมึงต่อยเพื่อนกูหน่อยเพื่อนกูยืนอยู่นะ ลุกกันเพื่อนสู้หน่อยดิเพื่อนเฮ้ย โอ้ยอย่ามาซ้ำ นอนเถอะกรรมการนับแล้วกูตายแล้วกรรมการนับดิ โอ้มันเหยียบกรรมการไม่นับ กรรมการไม่นับกูช้ำไปทั้งตัวเอาลุกอีกแล้วลุกอีกแล้วกูดันลุกไหวแม่งเอ้ยเบื่อตัวเองที่เข้มแข็ง เกิดเป็นคนอดทนเมื่อไหร่จะตายสักทีโอ้ยโดนหัวโขกโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเด็นกระเด็นไปโดนมันโอ้ยกูไป โอ้ยนั่นกูดันเป็นคนแข็งแรง โอ้ยจะแกล้งป่วยลุกแกล้งป่วยแกล้งป่วยเหมือนเขาดันแข็งแรงอีกกูลุกขึ้นมาทำไม เบื่อตัวเองที่แข็งแรงเบื่อคนที่แข็งแรง อยากจะป่วยเหมือนคนอื่นเขาหนีแล้วกันนะแข็งแรงนักก็หนีซะ ทุลักทุเลโอ้มึงหน้าใสมากกูหมั่นไส้คนหน้าใสว่าขอเตะสักที เตะขาไปสักทีโอ้ดันป่วยไอ้หน้าใสทำกูไอ้หน้าใสอย่าทำกูโอ้ ปล่อยปล่อยใครก็ได้เข้ามาดูคนโดนกระทืบโอ้ยกูพี่ผมไม่ใช่เขมรผมคนสุรินทร์ พี่อย่าทำผมเลยผมคนสุรินทร์ โอ้ยโอ้ยชีวิต โอ้ยแตกพี่คือผมไม่ใช่เขมรเนี่ยผมไม่ใช่เขมร จุบหลบหลบต่อยเอาดิต่อย เอาวะสู้ตายสู้ตาย ไปแล้วไปยังไปยังไปยังนอนแหกแคกนอนหกแคกไม่ตายเหรอกูเลยไม่ตายเหรอไม่ตายโอ้ กูสงสารตัวนี้วะตายเถอะตายเถอะอย่าลุกขึ้นมาอีกเลยกูขอร้องละมึงอย่าลุกขึ้นมาอีกเลยดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อน เฮ้ยรู้ว่าเป็นพวกเราชนะวะรู้ว่าเป็นพวกเราชนะมันบอกว่า you won เนาะต้องเก็กจีเราชนะแล้วจริงๆเราชนะแล้วเอ้าจริงๆเราชนะแล้วแต่ตัวที่เสกมามันไม่เกี่ยวโอ้ยปล่อยกูไปปล่อยกูไปกูเนาะ ทำไมไม่ตายสักทีวะ เอามึงเอาต่อยกันเอง เอา ต่อยกันเองงี้กูเอาลุกเฉยเลยเอาต่อยกันเองทำไมนะเอา ซอมบี้รู้จักซอมบี้เปล่า ทุบแน่ทุบหนึ่งทุบหน่อยจับโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  โอ้ย โอ้ยหนีไปหนีก่อนไปทางไหนทางไหนคือที่หนีที่หนีคือที่ไหน นี่กระดึบ กระดึบโอ้ยไม่ไหวแล้วเหลือแขนขวาข้างเดียวที่แข็งแรง เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะจ๊ะเตะยังได้อยู่นะเตะยังได้อยู่นะโอ้ย แบ่งไปช่วยแบ่งไปดูเพื่อนกูหน่อยเพื่อนกูอยาก ต่อย หมัดขวาหมัดขวาจับหยิกหยิกทุบนี่แน่ทุบโอ้ยโดนต่อย เตะแม่งเลยเฮ้ยเตะแม่งเลยเตะ เตะไม่มีเหนื่อยเตะไม่มีเหนื่อยฉีกไอ้ขาไปฉีกไอ้ กันก็ยกอย่างไรก็ยกขึ้นมาดันดันไว้ดันดันเข้าไปดันดันเข้าไปดันดันเข้าไป ดันดันเข้าไปดันดันเข้าไปหนีหนีหนีออกมาหนีออกมาจากวงนั้น หนีออกมาเถอะขอร้องโอ้ไม่ตายแล้วไม่ตายสักที เอาตีละตีละเวียงไงเวียงไปสู้เวียงสู้ไปเวียงสู้ฟัดเวียงสู้ไป อย่าเข้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่สู้ตาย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  เวียงไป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  โอ้ยจอบ โอ้ เบื่อตัวเองที่แข็งแรง ยังสู้ไหวไหมสู้ไหวไหมเฮ้ยโอ้ยแม่งจะเก่งเกินเอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งไอ้ตัวไอ้ตัววิ่งหนีวิ่งหนีแล้ว กระทืบกระทืบ อย่าเข้ามา เตะขามันเตะขาตัวนี้ไป เอา เตะขาไปเอาดิเอาดิโอ้แลกกันแลกกันไม่ล้มไม่ล้มสักทีเฮ้ยเฮ้ย เตะเฮ้ยเหวี่ยงได้เหวี่ยงมาได้แล้วเหวี่ยงมาได้แล้วเหวี่ยง โอ้ย เตะ เตะจระเข้ฟาดหางเตะเข่า เตะขา เฮ้ยเฮ้ยเตะเฮ้ยมันจะชนะตอนไหนเนี่ยอย่าหยิบอย่าหยิกอย่าหยิกอย่าหยิก เตะขามันเตะขามันเข้าไป เตะขามันเข้าไปโอ้ยโดนจิบ โอ้ยคนต้นเจ็บไปไหนแล้ว โอ้โหหมัดก็ไม่มีแรงว่ะหมัดผมก็ไม่มีแรง เตะขาต่อไปเรื่อยๆเตะได้อย่างเดียวตอนนี้ที่มีแรงคือเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวตอนนี้เตะจนขามันช้ำ จับแล้วเตะจับแล้วเตะอย่างจริงๆมึงเตะ หยิกหยิกจับไว้จับไว้ไม่ล้มไม่ล้มถ้าจับกันไว้เราจะไม่ล้ม ถึงจะล้มก็ล้มไปด้วยกันจับมันไว้จับแขนโอ้ จับไว้ กูตายยังเนี่ยกูตายยังเนี่ยกูตายยังเนี่ย ไม่ตายเหรอไม่ตายก็ลุกไม่ตายก็ลุกขึ้นมาลุกเอ้ยดิดแดดอ้าว ลุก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  โอเคตายโอเคตายตายนอกสนามเลยแหละ โอเคจบนะครับทุกคนมาดูคนโดนกระทืบนะครับผม ไปกัน